ที่พลาดไม่ได้เลยคือหมอมีของไปฝากค่ะ ตอนนี้เราก็รอจะเข้า gate แล้วนะคะ อยู่ที่สุวรรณภูมิ Airport สนามบินสุวรรณภูมิเนาะวันนี้เราบินไปกับสายการบินเอมิเรตเครื่องบิน Airbus ไม่ใช่ Airbus Airbus <laughs> เอาไม่ Airbus เอ สามแปดศูนย์ นะคะ เดี๋ยวเจอกันที่ฮ่องกงก็จะไปถึงสักประมาณ ห้าหกโมงเย็นแล้วเดี๋ยวเราไปเจอกันที่นู่นนะคะ
สบายสบายนะครับผมแล้วก็พรุ่งนี้ตื่นสักประมาณ เจ็ดโมงดีไหมเอ่ย
วันนี้เดี๋ยว เราจะพาสมาชิกทุกคนนะครับ ไปเที่ยวที่ ดิสนีย์แลนด์นะครับ ทุกคนน่าจะเตรียมความพร้อมในการเล่นเครื่องเล่นกันมาเรียบร้อยแล้วนะครับ วันนี้ก็เดี๋ยวจะพาไปสนุกสุดเหวี่ยงกันที่สวนสนุกสวนสนุกดิสนีย์แลนด์นะครับผมนะฮะก็เราไป เตรียมพร้อมกันเลยดีกว่าเนาะนะครับ
โอเคครับครับครับ
ถึงแล้วนะคะ ตอนนี้อยู่ที่ดิสนีย์แลนด์ฮ่องกงนะคะ เดี๋ยวเตรียมเข้าไปเล่นเครื่องเล่นกันนะคะ วันนี้อยู่กันยาวๆเลยจนถึง สี่โมงเย็นนะคะ จุดที่สวยที่สุดของฮ่องกงนะคะ ก็จะเห็นวิวแบบอ่าววิกตอเรีย เห็นอ่าววิกตอเรียค่ะ ก็วันนี้มีหมอกด้วยเพราะว่าเมื่อเช้าฝนตกนะคะ มันปัง เออ ต้องขึ้นมาชมสักครั้งหนึ่งนั่งรถรางขึ้นมานะคะ แบบดีมากนะ The Peak Tram The Peak Tram ว้าวอาตุชีด้านหลังนะคะ โอเค ค่ะ ตอนนี้อยู่ที่วัดหวังต้าเซียนนะคะ ที่นี่เราก็จะมาขอพรในเรื่องของสุขภาพ ขอให้สุขภาพแข็งแรง แล้วก็เราก็จะมาขอพรให้ลูกค้าทุกท่านนะคะ เวลามาเที่ยวใช่ไหมคะ ทุกคนก็จะต้องแบบ ส่วนใหญ่เราจะเดินกันเยอะมากๆ แล้วก็จะอยู่กลางแจ้งเนาะ ซึ่งตากแดด กลับไปเรามีตัวช่วยค่ะ ที่หน้าเนี่ยเราจะใช้เป็นตัว รีจูรันบวกเมโซชาแนลนะคะ สุดปังมากนะคะ ฉีดรอบเดียวหน้าขาวขึ้นเลย ใสเลยนะคะ สิวที่แบบขึ้นที่คางแห้งหมดเลยนะคะ ส่วนผิวกายเนี่ยเราจะใช้เป็นตัววิตามินผิวนะคะ สูตรที่ชอบฉีดมากๆเลย สอง สูตรก็จะเป็นตัว Snow Gluta กับ Snow Plus นะคะ ฉีดคู่กันคือฉีดประมาณ สองสาม รอบอะผิวแบบหายเลย กลับมาเป็นแบบผิวปกติเลยค่ะ ขาวกว่าเดิมนิดนึงด้วย โอ้ อันนี้คือแบบช่วยได้เยอะมากค่ะ คือไม่ต้องกังวลเลยไปเที่ยวเต็มที่ได้เลยค่ะ กลับมายังไงให้ Raktaclinic ดูแลได้ โอเคก็มาถึงแล้วนะคะ วัดแซกงหมิวนะคะ ซึ่งเดี๋ยวเราจะให้เชิญสินแสนะคะ มาทำพิธีให้ค่ะ เป็นพิธีแบบส่วนตัวสำหรับกรุ๊ปของเราพิเศษเลยนะคะ และที่พลาดไม่ได้เลยคือหมอมีของไปฝากค่ะ สำหรับลูกค้าที่น่ารักทุกท่านนะคะ สำหรับใครที่เข้ามาปรับรูปหน้านะคะ ในโปร หกหก นะคะ ช่วงเดือนมิถุนายนนี้นะคะ รับไปเลยค่ะ แผ่นทองที่ผ่านการทำพิธีเรียบร้อยแล้วนะคะ เพื่อความปังนะคะ ไม่ใช่แบบแผ่นทองทั่วไปซื้อใน Lazada Shopee ไม่ใช่นะ อันนี้คือทำพิธีผ่านสินแสนะคะ ซึ่งเราให้เชิญเขามาทำเป็นพิเศษเลยนะคะ
嚟到車公廟，佢哋敬拜南昌五福德道車大元帥。天啊信啊，哎呀天啊信。
ตอนนี้ถึงไทยเรียบร้อยแล้วนะคะ ตอนนี้อยู่ที่สนามบินสุวรรณภูมิเนาะ รับกระเป๋าก็เรียบร้อยแล้วค่ะ เดี๋ยวกำลังจะกลับพูดติดๆขัดๆแล้ว เพราะอะไรจะเที่ยงคืนแล้วตอนนี้นะคะ ก็คือเดี๋ยวกลับไปนอนอาบน้ำนอน แล้วก็เตรียมตัวเจอกันพรุ่งนี้คลินิกเปิดนะคะ ก็คือนัดลูกค้าไว้แน่นเลยนะคะ แล้วก็ยินดีต้อนรับลูกค้าทุกท่านนะคะ กลับมาให้บริการตามปกติแล้วนะคะ วันจันทร์ที่ สิบเก้า นะคะ ให้บริการแล้วเรียบร้อยนะคะ โอเค ลาไปก่อนเนาะสำหรับคลิปนี้